สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมทาโน่นะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม LINE Rangers กับทางหน้าของ ไอ ดี เฟรุนตัวร้ายสายฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าบอสมืดรอบที่สองนะ วันนี้ผมก็จะมาแก้แค้นนะครับผม มาแก้จากที่ อี พี ที่แล้วเราเปิดไม่ได้บอสมืดนะ ก่อนอื่นก็ไปดูตัวกาชาของ ไอ ดี นี้เลยละกันนะครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ไปนะ ผมไม่แน่ใจว่าผม แลกจากร้านค้ามาหรือยังนะ เดี๋ยวไปดูก่อน โอเค ไม่ได้แลกอีก ห้าใบ ประมาณนี้ประมาณนี้ เอาสัก เก้าสิบ ใบก่อนแล้วกันนะ เผื่อมันจะมาก่อนนะครับผม ถ้ามาเร็วก็ดีนะ บอสมืด ไปเลย รอบแรก มาตั้งแต่รอบแรกก็จะดีนะ ห้าใบแบบหวานๆนะ ป้าบ โอ้โห คนนี้ชุดคลุม ไม่เป็นไรครับ ไปต่อ ผมเชื่อว่ามาแน่ ขอสองตัวนี้นะ เพราะว่ารอบที่แล้วเราได้บอสซี อี โอ กับไอตัวกันบินไปนะครับ แน่นอนว่าบอสมืด ภายใน เก้าสิบ ใบคงจะมาอยู่ กดเลยละกัน โอ้โห ช็อตเค้ก ไปต่อครับ มันต้องมีวันของเราบ้างแหละ อุตส่าห์ดองตั๋วมานะ สองรอบก็น่าจะร้อยกว่าใบนะ คนดู คิดว่าน่าจะมาอยู่ ถ้าไม่มาแล้วก็ หน้ามืดอะ จากที่จะได้บอสมืดกลายเป็นหน้ามืดแทน โอ้โห อาชีวินชั้นต้นสองตัวติด อะไรครับเนี่ย ข้ามเลย โอ้โห ช็อตช็อตกัน ซารี่ช็อตกัน ตกเมตาไปแล้ว ขอกดทีเผลอนะ กดทีเผลอ กดแบบไม่บอก วงการเกมคง ไม่เล่นงานผมหรอกใช่ไหม โป้ง โอ้โห ครูฝึกทหาร รู้สึกว่าจะยากนะ สำหรับบอสมืด มาร์ชเมลโล่ ออกแต่ตัวเจ็ดดาว ฮัลโหล ยกเลิกสามยกเลิกสี่ครั้งยกเลิกห้าครั้งไป กบสัตว์แล้วเปิด กบสัตว์แล้วเปิด หัวหน้าทีมตัวที่สอง เหลือจะเชื่อ แต่ว่าถือว่าบอสมานะ เดี๋ยวเราขอสูตรไปอีกรอบหนึ่งนะ ยกเลิกสามทียกเลิกสี่ทียกเลิกห้าทีไป กบสัตว์แล้วเปิด กบสัตว์แล้วเปิด บอสอีกแล้วบอสจระเข้ เพราะว่าส่วนนี้ได้ได้ผลนะได้บอสอีกตัวหนึ่งมา ขออีกรอบยกเลิกหนึ่งครั้งยกเลิกสองครั้ง ยกเลิกสาม ยกเลิกสี่ยกเลิกห้าไปครับ กบสัตว์แล้วเปิด กบสัตว์แล้วเปิด โอ้โหข้อขอสันลาย เฮ้ย ตัวนี้ได้แต่ตัวแปดดาวคนดู เพราะว่านี่แหละทางของเรา ยกเลิกสามยกเลิกสี่ ยกเลิกห้า กบสันแล้วกด กบสันแล้วกด โอ้โหไอ้ผ้าคลุมสงสัยเลจะหลุดแล้วขออนุญาตรีตู้ เข้าไปใหม่นะ ขออนุญาตรีตู้ครับ ก่อนที่จะไปกดกันต่อเนี่ยกดไลค์ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอดีนี้ทีนะ เปิดมาสองคลิปแล้วถ้าไม่ได้นี่ก็ หน้ามืดหน้ามืดเหมือนกันนะ กดไลค์กดติดตาม ไป หัวหน้ากลาสีเรือฮัน อีกสามสิบใบสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด เพราะว่าแต้มแต้มกาชาเราเหลือนะ มาโลนี้แหละ เจมเวฟแวมไพร์ กบสารเปิด มูลกับมังกรคาม เอาง่ายคือตัวเมตาไม่คิดจะมาให้ผมเลยหน่อยเหรอ ไม่คิดจะมาให้ผมหน่อยเลยเหรอตัวเมตา ให้แต่ตัวอะไรมาไม่รู้นะหน้าเป็นบอสก็จริง หน้าเป็นบอสแต่ว่าเอาไปเล่นจริงเป็นบอทนะไอ้พวกนั้นอ่ะ เปิด โอ้โหเวทแวมไพร์ มาหน่อยครับบอสมืด น่าจะมืดแทนแล้วตอนเนี้ย โอ้โหลูกเสือเมลี่ มีให้เห็นนะเมลี่เนี่ย ยกเลิกห้าทีไป กบสั่นรอบสุดท้าย บึบ กบสั่นแล้วเปิด โหยอุลตร้าเจ็ดดาว โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแลกตัวกาชาอีกสี่ใบแล้วกันนะ ไหนๆก็ไหนๆละ เรายังมีโอกาสอีกนะครับผม สี่ที หรือว่า ยี่สิบ ใบ ไปกันต่อ สำหรับบอสมืด หรือว่าเราต้องมีสูตร กดบอสมืดสามที กดบอสมืดสามที ยกเลิกสามที แล้วเปิด ถ้า ยี่สิบ ใบนี้ไม่มาเนี่ย ผมหน้ามืดจริงนะ ไม่ใช่บอสมืดแล้ว โอ้โห ถังเรือ เรือถัง ไป เอาให้มันจบๆไป โอ้โห รถเข็นเด็กน้อย โอ้โห บ่าวทหาร ประมาณโน้น ไม่ที่ไม่ใช่ประมาณนี้ หมดลมหมดลมเลย เดี๋ยวเราไป พี วี พี กันดีกว่านะ แต่ว่าเรา มาดูก่อนนะว่าเมื่อกี้เราเปิดไปกี่ที สิบที สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ได้บอส ได้บอส ซี อี โอ มาอีกตัวหนึ่ง เหลือจะเชื่อ เราเปิดไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้งนะครับผม ไม่ได้บอสมืด ไม่ได้บอสมืดสักตัวนะ บอสมืดที่ผมหมายถึงคือบอสผู้กันก็ได้นะ ไม่ให้ ไม่เป็นไร พี วี พี ครับ ทีนี้ มีรูเดียสด้วยนะ เกียร์แบบนี้การบิน ผมว่าไหว ผมใส่การบินดีไหมเนี่ย วัดเลยแล้วกัน ผมเชื่อว่าตัวบินเราน่าจะบินไปตีบ้านเราได้เร็วกว่านะ ตัวบินเราน่าจะไปตีบ้านเขาได้เร็วกว่า ทำไมทีมเขาโหดจังอะ แข่งมาก็โล่นะ เฮ้ย เฮ้ย พัด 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 พัดด่วน พัดด่วน โอ้โห ไม่ไหวกับดาวินชี ไม่ไหวกับดาวินชีนะครับคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแก้ดาวินชีหน่อยนะ ถ้าเราเจออีกอะ โอเค ทีมนี้เป็นบอสมืดเกียร์แบบนี้ ผมคิดว่าไหวนะ เขาไม่มีการบิน แต่ว่าผมขอแก้ดาวินชีนิดนึง เหมือนจะหานะนะ ต้อง เป็นไหวพริบไม้ เนี่ยครับ แทนตัวนี้เลยก็ได้ ประมาณนี้ประมาณนี้ กันก๊อปนะ ความสามารถทีมนี้ก็คือต่อต้านอัญเชิญจากศัตรูนะครับผมก็กันก๊อปได้ ผมรู้สึกว่าเริ่มรำคาญดาวินชีแล้วนะ ผมเลยปั้นมาเล่น นี่เป็นไง เปลี่ยนตัวไปนิดเดียวชนะเลย ที่จริงไม่ใช่นะ ทีมเราเกียร์ดีกว่า บอสมืดเขาใส่ไม่มีหลบนะครับผมก็เลยโดน skill เราง่ายไปนิดนึง โอเคก็ชนะละสำหรับทีมนี้ ไม่ได้ยากนะครับ บวกมา สี่สิบหก แต้มนะ ตอนนี้อยู่ที่ลีกทองสองนะครับผมแต้ม หนึ่งสามเจ็ดสาม ไปกันต่อครับ ดีหาทีมที่พอจะไหว ทีมนี้มีบินดุ ไว้ก่อนเลย นี่บอสผู้การบอสมืด บอสซี อี โอด้วย โอ้โห เทพบอสจริงๆนะทีมเมื่อกี้ ทีมนี้ก็มีบินดุนะครับ ยังแล้วกัน ยากไปหน่อยนะ บินดุ รีแป๊บหนึ่งนะคนดู หาทีมตีค่อนข้างยากนะ ทีมเราก็ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น แต่ว่าทีมนี้ก็ ไม่มีการบินนะ เดี๋ยวผมลองตีเลย ไปเลยละกัน ไม่เปลี่ยนนะ โดนบอสมืดปะเนี่ย อาจจะไม่โดนก็ได้นะ เพราะว่าเรามีตัวบิน อ่า ตอนนี้ตัวบินเราตีบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รอเวลาชนะอย่างเดียวครับ อ่า ชนะละ ชิวๆนะ เขาไม่ใส่กันบินมา ก็โดนเราไป ก็บวกมาที่ สี่สิบสอง แต้มนะครับผม ตอนนี้ก็ลีกทองสองแต้มหนึ่งสี่หนึ่งห้านะ ก็ไปประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ โอเคครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่เกลือในคลิปนี้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ